ด่าใครอ่ะ
รายละเอียดในวัยที่นะบอกว่า
เฮ้ยพูดไปดิพูดไปดิ
Yeah. อ่ะ
I love Rossi อีกอ่ะ
อ่า I I love Rossi
โลเรนโซ
เอาอีเห็ดสดรอบสองเดี๋ยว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 
เดี๋ยวจะ
Hey man
เปี้ยง
Looking what we do you do you do
ดูไว้ฮะ หน้าพวกนี้ฮะ ดูไว้
จะได้จับไม่ผิดตัว
จะได้ฟ้องไม่ผิดตัว
ถ่ายพี่เหมาด้วย
เฮ้ย ไม่ถ่าย คนคนถ่ายนี่ขอสงวนนะฮะ คนถ่ายนี่ขอสงวน ดูฮะ มี โอ เอ็ม วัน
พี่เหมาลงได้แต่อ่ะ
ได้กะ
มี โอ เอ็ม วัน มี โอ เอ็ม วัน มี โอ เอ็ม วัน
มี โอ เอ็ม วัน
ต้นแบบต้นแบบ เดี๋ยวถ่ายตอนจบด้วย
ดำดำแสงดำเอกสะดุ้งเลยพี่ไม่ถามเอกตรงนะเดี๋ยวขอพูดถึงตัวนิดหนึ่ง
รอสซี่เห็นตกใจเลยเฮียหมูปิ้งคุณพ่อ
หน้าหลบตาเลยนะ
ไข่มงคลเชื่อนิดหนึ่ง
อะไรนะ
เขาบอกหมู รอสซี่เห็นตกใจเลยหมูปิ้งคุณพ่อ
สนับสนุนเลยหมูปิ้งคุณพ่อ
หมูปิ้งคุณพ่อจะโกอินเตอร์แล้ว
ร้อนตัว
ชอบ